ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ ขุนแผน กุมารทองหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับพร้อมกล่อง ปี 2548นะฮะ กุมารทองหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม <coughs> เป็นกุมาร 3K นะครับนอนกล่อง โค้ดด้านหลัง500 บาทนะครับเอา500 บาท พร้อมกล่อง <coughs> เหรียญหลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะจังหวัดระยอง หลวงปู่ค่ำวัดวังว่า เอา300นะฮะ300ปี37นะปีลึก300นอนกล่อง <coughs> พระผงหลวงพ่อเอียด วัดไผ่ล้อมนะครับไตรมาสสังฆจายรุ่นแรกไตรมาส52สังฆจายรุ่นแรกไตรมาส52 300 บาทแล้วกันนะ เหรียญ5แชะ หลวงพ่อเพี้ยนนะ5แชะ เสมา5แชะหลวงพ่อเพี้ยน สวยนอนกล่องนะครับ ผิวประหลอด500 บาทนะ500 บาท หลวงพ่อโอดนะครับวัดจันเสนนะเป็นพระผง นอนกล่องนะผมเห็นไม่มีกล่องขายกันบางคนขายกันเป็นพันนะครับ อันนี้สวยสภาพสวยนอนกล่อง เอา600นะ600 บาทหลวงพ่อโอดวัดจันเสน เหรียญร6นะฮะเหรียญร6 60 ปีธนาคารออมสินเนี่ย รุ่นนี้นะเปิดดูใน Google นะหลวงพ่อจงปลุกเสกนะเขาเล่นเป็นหลวงพ่อจงกันนะครับปลุกเสกเอา300นะเหรียญร6 300 บาท พระครูทองดีนะครับพระครูทองดี เหรียญเก่านะเหรียญเก่าน่าจะเหรียญ24พระครูทองดีเนี่ยเอา400แล้วกัน พระถอดพิมพ์ขี่ไก่นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะฮะถอดพิมพ์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะฮะ ถอดพิมพ์ขี่ไก่เนี่ยเอา500นะ500เนื้อดิน อุดมวลสารทำคล้ายๆอาจารย์ท่านเลย500 บาท พระผง วัดปากน้ำนะครับของหลวงพ่อเสงวัดบางนานะฮะ ที่ดังคุดนะครับอันนี้เป็นพิมพ์กรรมการจะเป็นลงยานะครับ เอา500 บาทนะ500 บาทพิมพ์วัดปากน้ำหลวงพ่อเสงนี่เหรียญ หลวงพ่อเสงนะวัดบางนาคุดตัวหลายหมื่นนะครับคุดท่านจะดังคุดนะครับ เข้มขังมาก นี่ออกเป็นเหรียญ2518นะครับเหรียญปี18ปีลึกซะด้วยนะคุดยังปี22นะฮะ สวยแชมป์นะครับ พ่อเสงวัดบางนาหลวงพ่อเสงวัดบางนาเอา500 บาทแล้วกัน เหรียญเสา5ปี34นะครับ หลวงพ่อแดงนะย้อนยุคเสา5ปี34ทองแดงผิวไฟนะครับ เอา600นะ600สวยมาก มีประสบการณ์ด้วยเสา5ปี34ใบโพเนื้อเงินหลวงปู่แหวนอายุครบ8รอบนะปี26เนื้อเงิน ใบโพหลวงปู่แหวนเนื้อเงินนอนกล่อง เนื้อเงินเนื้อเงินเอาไป เนื้อเงินเอาไป700แล้วกันนะ รูปหล่อหลวงพ่อทิมวัดพระขาว จังหวัดอยุธยานะครับเอา300เหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณนะครับ ใช้นิดๆหน่อยๆนะ เอา300แล้วกันนะครับ300เหรียญวัดเทพากรนะครับ วัดเทพากร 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 เอา300แล้วกัน เหรียญหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย เจริญพร หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยเอา500นะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดพระโค หลวงปู่ทวดวัดพระโค หลวงปู่ทวดวัดพระโค หลังพระพุทธบาทนะครับเอา500แล้วกันนะ เหรียญหลวงพ่อเมียนนะฮะหลวงพ่อเมียนนี่แพงทุกรุ่นนะแปลก จังหวัดอยุธยานะครับหลวงพ่อเมียน500 บาทแล้วกัน หลวงปู่ทวด วัดแคนางเลิ้งนะครับหลวงปู่ทูบสร้างนะหลังยัน กระไหลทองเต็มนะครับ900 บาทนะเนื้อว่าน900เหรียญ นาคเกี้ยวนะครับ วัดตีจินดา วัฒนานะครับปี 2500 กระไหลเงิน นาคเกี้ยวกระไหลเงินนะ สวยแชมป์เลยนะเจ้าของเก็บดีมาก เอา 1,300 นะ 1,300 จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยตอก2โค้ดนะครับ 2,200 บาทนะ ตอก2โค้ดสภาพสวย ตอก2โค้ดโค้ดอุโค้ดทวนะ 2,200 บาทนะ พระผง สันติสุขหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะพระผง เนื้อผงน้ำมันนะครับ500 บาท80 ปีนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจนะครับ80 ปีกรมตำรวจเอา800นะ800กริ่งหลวงปู่โง่นนะฮะหลวงปู่ดูปลุกเสกนะฮะเล่นเป็นสายหลวงปู่ดูนะกิ่ง พระพุทธวิโมกข์นะฮะหลวงปู่ดู นะฮะ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท แล้วก็มีรูปหล่อ หลวงพ่อทอง3 องค์นะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ รุ่นแรก รูปเหมือนปั๊ม หลวงพ่อทองรุ่นแรก หลวงพ่อทองให้ดูองค์หนึ่งนะทั้งหมดมี3 องค์นะครับหลวงพ่อทอง รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อทอง3 องค์เนี่ยเอา700นะฮะ700 บาท3 องค์700 บาท หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ ใครสนใจก็ ทักไลน์มานะครับทักไลน์ ID ไลน์นะครับ ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ